We Cook Pizza and Pasta บอกว่าอาหารเสร็จหรือยัง Spicy Shrimp นะคะพิซซ่ากันค่ะ รสชาติถูกปากแล้วก็ถูกใจมากๆเลยค่ะ หลังจากที่เข้าที่พักที่ Grand Hotel ในคลิปที่แล้วกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ทีมงานของเราหิวกันแล้วค่ะทุกคน แล้วน้องชายของคุณสามีนะคะ เขาขับรถผ่านร้านนี้มาค่ะ เขาบอกว่าร้านนี้น่าสนใจมาก พวกเราจึงมาลองกันค่ะ ร้านนี้ชื่อว่า We Cook Pizza and Pasta นะคะ เปิดตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ค่ะทุกคน นั่นก็คือเมื่อ สี่สิบสอง ปีที่แล้วนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในของร้านกันเลยค่ะทุกคน ทางร้านนะคะ เขาจะมีเมนูติดไว้ที่ประตูค่ะ ซึ่งประตูนะคะจะมีอยู่สองด้านด้วยกัน ด้านหนึ่งเขาไว้เป็นประตูสำหรับออกโดยเฉพาะค่ะ เดี๋ยวเราไปประตูสำหรับทางเข้ากันนะคะ นี่ก็มีเมนูติดอยู่เหมือนกันเลย สาเหตุที่เขาติดเมนูไว้ด้านนอกก็คือ ลูกค้าบางคนนะคืออาจจะยังอยากจะตัดสินใจอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ ว่าแบบจะกินอะไรดี อยากรู้ว่าแบบทางร้านมีอะไรที่แบบจำหน่ายบ้างอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะตัดสินใจได้ตั้งแต่อยู่หน้าประตูแล้วค่ะ แล้วภายในร้านนะคะก็ไม่ได้แน่นอะไรมากนะทุกคน เพราะว่าวันที่เราไปเนี่ยมันก็ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์นะ ก็โอเคอยู่ในระหว่างที่รออาหารนะคะ เดี๋ยวเรามากดน้ำดื่มกันค่ะ ก็จะเหมือนแบบร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดทั่วไปเลยนะ ก็คือจะมีแบบตู้กดน้ำให้ เราจะดื่มน้ำอะไรก็สามารถที่จะไปกดได้ตามใจชอบของเราเลยค่ะทุกคน หลังจากที่จัดหาเครื่องดื่มให้ตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กลับมานั่งรอที่โต๊ะค่ะ โดยที่เขาจะมีเครื่องตัวนี้ให้นะคะ เป็นตัวบอกว่าอาหารเสร็จหรือยัง พออาหารเสร็จแล้วมันก็จะดังตืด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 แบบนี้ค่ะทุกคน เราก็ไปรับอาหารมาได้เลยค่ะ ในส่วนของเอนะคะ วันนี้เอทาน spicy shrimp นะคะ แล้วก็ของแฝดคุณสามีเขาทานสปาเกตตี้ meatball นะคะ แล้วคุณสามีกับน้องชายเขากินพิซซ่ากันค่ะ เพราะว่าถาดใหญ่มาก เขาแบ่งกันกินกันสองคน จะบอกว่าอาหารร้านนี้รสชาติดีมากๆค่ะทุกคน แล้วเอกับคุณสามีนะคะ ก็มากินสองวันติดต่อกันเลยจ้าในระหว่างที่อยู่ที่ Grand Canyon นะคะทุกคน เพราะว่ารสชาติถูกปากแล้วก็ถูกใจมากๆเลยค่ะ หลังจากที่ทานอาหารกันเรียบร้อยนะคะ พวกเราก็ลองขับรถเข้าไปที่อุทยานแห่งชาติของ Grand Canyon กันนะคะ เพื่อที่จะเช็คดูว่ามันห่างจากที่พักเราแค่ไหน แล้วเราก็พบน้องกวางเอลฟ์อีกแล้วค่ะทุกคน เขาเป็นกันเองกับนักท่องเที่ยวมากๆเลยค่ะ และใดๆเราก็มาที่อุทยานแห่งชาติ Grand Canyon แล้วเราก็ไม่ลืมที่จะถ่ายรูปกับป้ายค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเอกจะพาเพื่อนๆไปเที่ยว Grand Canyon แล้วนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย